สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสเดี๋ยวพี่น้องหนีตัดอ้อยมาลอยเลาะจากหน่อยครับ กับว่าเชิงมาลอยเลาะปันใดหรอกครับมาซื้อขวาง ทั้งภูเขียวกันเลยขึ้นได้ขึ้นดี นำมาเบิ่งพระเอก พ่อพันธุ์ดังของภูเขียวเฮาเนี่ยครับแต่ว่าเคยถ่ายเราเทียหนึงแล้วสมัยอยู่ช่องเก่าบ่ครับช่องเกษตรบ่พี่น้องแต่ว่าบัดนี้สิมาถ่ายช่องควายโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับยืนครึ่งหนึงอยู่เนี่ยก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
แนะนำชื่อเพิ่นรู้จักแน่คุณพ่อ
ครับผมพญบรรทมมูโสพินครับ บ้านโนนตุนหมู่ที่2ภูเขียว ชัยภูมิเฮานี่แหละครับ
เป็นเจ้าของพ่อพันธุ์ดังจีครับซื้ออย่างครับเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้เจ้าเหินฟ้าครับ
เจ้าเหินฟ้าภูเขียวคือยังป้ายบ่ครับ
ครับ
อาดความสูงความหนาความใหญ่แม่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นสูงลายบันไดครับเนี่ย
ครับตอนนี้ได้170แล้วครับเมตร70
1.70 เมตรอายุจากปีครับ
อายุ5 ปีครับ
อายุ5 ปีสูง 170
5 ปีครบ 5 ปีวันที่16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
อ๋อของก็ครบ5 ปีกำลังคึกขนองด้วยสันครับแม่นบอลนี่
ครับ ครับเขาเกิดวันที่
โอ้ย
16 กุมภาพันธ์
ครับ
60
หน้าใหญ่ครับพี่น้องปีอ่านเลือดเลยครับ <laughs> เพิ่นเหลียวเบิ่งกล้องดีดีครับนี่ น้ำหนักเลยครับคุณพ่อตอนนี้ได้เท่าใดแล้วเนี่ย
โอ้น้ำหนักไปวัดที่งานสกลได้ตัน320ครับ
ออกงานอยู่สกลงานประกวดติคุณพ่อ
ครับงานชาติสกลครับ
โอ้งานกาชาดเพิ่นออกสายประกวดแล้วเด้พี่น้องครับนี่
ครับ
เพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าใดคุณพ่อเนี่ยว่าตัวใหญ่ตัวงามคักแท้
ครับส่วนเจ้าเหินฟ้านี่กับลูกของแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้า
ของสอนสิริฟาร์มนะครับเนาะ สอนสิริฟาร์มแม่ของ แม่แสบหรือว่าแสบครับสายซีพีครับแม่
โอ้สายซีพี อ๋อมันงามคักงามเนี่ยแต่พี่น้องครับ ตอนนี้ทับยูนบอกคุณพ่อหรือว่ารีดน้ำเชื่อเนี่ยช่วงนี้
ครับ ครับทับอยู่ครับครับถึงทับถึงรีดน้ำไปน้ำครับ
ครับโอ
พี่น้องสนใจอยากพบตัวจริงก็โทรมาก่อนครับ
้ โทรมาก่อน
ครับ
นัดจองได้ราคาเกษตรกรบ่ครับราคาเท่าใด
ครับราคาครับ5,000 บาทครับเอาตังติดเลยครับ
5,000 บาท เอาจนติด
ครับ
มาจากเทียกับสร้างจนติดเลยเนาะ
ครับ
ราคา5,000แล้วรับประกันเด้พี่น้องต้นน้ำเชี่ยเด้คุณพ่อเป็นได
น้ำเชี่ยชุดละ3,000 บาทครับ
ชุดละ3,000 บาทติดต่อได้มีตลอดอยู่แม่นบ่ครับ
ครับมีตลอดครับ
เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิพายางอ้อมเบิ่งไทยๆคุณพ่อเจ้าดึงไว้เด้อ มันคือแคบ <laughs> มันสิเห็นบ่พี่น้อง
เป็นหยังครับไปรถยางไปรถยางอ้อมพุ่นก็ได้
ไปทั้งหน้าดีกว่าพี่น้องมันแคบโพดสิเบิ่งรอบๆโตครับบัดสิว่าไทยยังในมุมเดียวคอกแล้วน้อยแม่พี่น้อง นี่ครับเบิ่งทั้งหน้าดูพี่น้อง นี่ครับ ทั้งหน้ากล้องโทรศัพท์ผมสิเป็นเรียวๆได้พี่น้อง เอาคนสีย่างให้เบิ่งครับ เพิ่นผู้ใดอยากได้ไปทับสายพัฒนา ราคาเกษตรกรจังคุณพ่อเราว่าเนี่ยพี่น้องพวกโอ้ย ใหญ่ยามใหญ่อลังการท่านได้เห็นลูกบ่คุณพ่อเนี่ยอยู่น้ำมื้อนี้ท่าน
ครับลูกก็เห็นแล้วครับเห็นไปหลายตัวแล้วครับ
อยู่บ้านใดเนี่ยลูกเพิ่นน่ะ
ครับลูกที่นี่กับนี้ครับจะ
ใช่ตัวนี้บ่
อยู่ ครับก็จะเกิดจากแม่137 38นะครับ
บ่แม่นตัวนี้แม่นบ่
บอครับบอแม่นครับอยู่ข้างนอก
ตัวนี้ก็งามแม่พี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งไทยปู๊ตันดีถึงพี่น้องครับคุณน่ะ ตันจูรูครับ
ย่านหมอฉีดยา
<laughs> ที่โอ้เพิ่นเคยชิ้นหมอมาฉีดยาที่ ว่าที่ไทยเบิ่งไทยเพิ่นก็หันนี่พี่น้องครับนี่เอาเบิ่งจังซี่ล่ะครับเบิ่งความใหญ่ความนั่นเกษตรกรท่านใด มักสายพัฒนา เจ้าเหินฟ้าเนี่ยเพิ่นให้ลูกเด่นด้านใดคุณพ่อ
ครับเรียนโครงสร้างครับ
โครงสร้างใหญ่สูงเลยติ
ครับ
บ่ครับเบิ่งดูเบิ่งตาเพิ่น
ในสูงยาว
ลูกออกมางามเบิดทุกตัวอยู่บ่ครับลูก
ถือว่าใส่ได้ครับ
เนี่ยครับเอา ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับบ้านโนนตุนเนาะ
ครับน้ำตุน
บ้านโนนตุนตำบลโอโลนี่แหละพี่น้องครับนี่ อาหารเราเอาครับเบอร์โทรยังเงินคุณพ่อบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย
ครับศูนย์เบอร์โทรกับ0868676945ครับ
ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนเนาะ
ครับ
ค่าเรานัดคิวไว้บ่ถือครับค่ามาสบกันหลายเจ้ามันบอกคุณพ่อ เอานี่แหละครับคลิปนี้ให้ชมพอพันดังแต่ว่า ผู้ใดก็รอชมคลิปต่อไปเลยครับสิพาไปชมบรรยากาศฟาร์มของเราพี่น้อง
ยืดไทยเอาทั้งหลังก็ได้ยืดไทยทั้งหลังทั้งท้ายก็ได้นะ
นี่ครับเพิ่ง เดี๋ยวคลิปต่อไปที่พาชมบรรยากาศควายในฟาร์มเราอีกเป็นอีกคลิปนึงเป็นคลิปพิเศษอีกพี่น้องครับนี่ เบิ่งความใหญ่ความอลังการของพระเอกเหินฟ้าเราก่อนครับ มุมกล้องผมบ่ได้พี่น้องผมใส่กล้องโทรศัพท์ไทย เต็มจอไปเบิดเลยครับนี่ นี่ครับเห็นไทยแล้วครับนี่ ไทยเพิ่นน่ะ ทางใหญ่เลยครับคุณ เพิ่นก็สิออกเป็นละแวงเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อเราว่าหมอมาฉีดเพิ่นสิเจ็บคือได้บ่พี่น้อง เอาคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องชมเป็นแรงบันดาลใจสำหรับ ผู้เลี้ยงควายสายพัฒนาใหม่ครับนี่ผู้ใดสนใจก็มาทับหรือว่ามาน้ำเชื่อก็ได้ครับน้ำเชื่อเราก็มี ส่งขายทั่วไทยแล้วพี่น้อง
ชมตัวจริงก่อนมาผสมก็ได้ครับมาชมตัวจริงก่อน
ผู้ใด ครับผู้ใดอยู่ใกล้ก็เอาตัวแท้มาเลย รับประกันจันติดครับ เอาผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ